เก้าศูนย์แปดเก้า ค่ะคุณพี่ เก้าศูนย์แปดเก้า กระเป๋าสตางค์สิบรอบ สองพับใบกลางสำหรับรุ่นนี้ค่ะ เก้าศูนย์แปดเก้า นะคะ ฐานกระเป๋าของเขาจะอยู่ที่ ห้า นิ้วครึ่งค่ะ ความสูงอยู่ที่ สาม นิ้วครึ่ง ห้าจุดห้า คูณ สามจุดห้า มีสายคล้องมือให้ หนึ่ง เส้น สายคล้องมือตัวนี้ถ้าคุณพี่ไม่ใช้สามารถถอดออกได้เลยนะสำหรับตัวนี้ค่ะจะเป็นงานสองพับเนาะลอนที่หนึ่งคือเปิดฝามาข้างหน้าตัวนี้ จะเป็นงานกระดุมแม่เหล็ก เปิดมาจะเป็นงานสองการ์ด สองการ์ดคือสองข้างซ้ายขวาไม่ใช่ใส่การ์ดสองใบนะ คุณพี่เปิดมาการ์ดมีสองฝั่งแบบนี้นะคะ แนวตั้งใส่การ์ดได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่การ์ด แนวนอนค่ะใส่การ์ดได้อีกสองใบนะคะ หนึ่งฝั่งหกใบ สองฝั่งสิบสองใบค่ะ ใส่การ์ดได้ทั้งสิ้นสิบสองใบนะคะ มาถึงช่องธนบัตรค่ะ ช่องธนบัตรอยู่ที่ด้านบนตรงนี้ สามารถใส่แบงค์พันได้เต็มความยาว โดยแบงค์พันไม่ต้องพับปลาย ลอนที่สองค่ะ คุณพี่สิบรอบแบบนี้เปิดไปด้านใน หนึ่งและสอง คุณพี่กางออกมาเป็นสองช่องกว้างๆ พนังด้านข้างนะคะ กัญญาตัดเย็บด้วยหนังวัวแท้ให้ด้วยอีกสองช่องใช้งาน กัญญาซ่อนช่องใช้งานไว้ตรงนี้ด้วย นอกจากช่องที่กางพนังออกมาได้แล้ว ยังมีช่องพนังบางๆตรงนี้นะคะ เป็น secret ให้อีกสองช่องนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้สิเปิดมาด้านในมีอีกสี่ช่อง เก้าศูนย์แปดเก้า ค่ะ คุณพี่รุ่นนี้กัญญาพร้อมส่งทั้งสิ้นค่ะหกสีณเวลานี้ สีที่หนึ่งคือสีชมพูค่ะ ชมพูจะเป็นชมพูนมเย็นนะคะ นมเย็นอ่อนๆนะ สีละมุนหวานน่ารักมาก สีที่สองค่ะคุณพี่คือสีทะเลนะคะ สีทะเลจะเป็นสีฟ้าเข้มๆเหมือนกางเกงยีน ตามด้วยสีกากีค่ะคุณพี่ สีที่สามคือสีกากีนะคะ เป็นสีเบจเข้มๆ ถัดไปสีน้ำตาลค่ะ ตัวนี้คือน้ำตาลช็อกโกแลตนมนะคะ ตามด้วยค่ะสีที่ห้าคือสีม่วง ม่วงจะเป็นม่วงเปลือกมังคุดค่ะ และสีที่หกค่ะคุณพี่ก็คือสีดำนะคะ